สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้ยายใสมาเสียหญ้าไฮ่นาจ้ะ มันกำลังแดดก็เลยจะมาเสียหญ้า หญ้ามันหกจ้ะ ก็เลยพักอยู่ฮ่มจ้ะ มีฮ่ม ท่งไฮ่ท่งนาก็ถอนหญ้าไปนำ เวลานั่งได้จอบ มาเสียหญ้าเสียยู ค่ามันได้กินเนาะพี่น้อง หญ้าเข้า หญ้าเข้าหก พอเสียหญ้าออกแล้ว ก็ว่าสิดูดน้ำใส่ สูบน้ำใส่นี่ล่ะ เนี่ย อยู่สระมี ก็สิดูดใส่ไว้ ให้มันเต็ม มันได้คุมหญ้าไว้นำ ก็เลยมานั่งเล่น บัดทีนี้นั่งเซาฮ่ม เสียหญ้า แป๊บหนึ่งมันแดด ก็เลยมานั่งเซาฮ่ม ก็เลยสิมาหาเรื่องเล่า มาเล่าให้พี่น้องฟัง อาจจะเป็นเรื่องผี เรื่องผี มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ ก็สิมาเว้าเรื่องผี ผีนางาม นายายใสนี่ล่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า สมัยพี่เขยยังบ่ทันน่ะเสียชีวิตเนาะ พี่เขยชื่อว่าอ่อน เพิ่นไปนอนนา ยามนานี่ล่ะ ยามดำนานี่ล่ะ ไปไถหดนา เพิ่นก็เลยไปนอน มันสิมีเถียง แล้วก็มีงัวเลี้ยงไว้ตะล่างนำ สมัยก่อนเอางัวไปไว้นา แล้วก็นอนนาเนาะ มีเถียงนา ก็แอ้มแหน่จักหน่อยก็นอนนา นามันผันติดอีกหมู่บ้านหนึ่ง พอนอนคืนนั้นนอนลง เพิ่นก็ฝัน เพิ่นฝันว่ามีคนน่ะมาบอก บอกว่าให้ไปขุดเอาของดี อยู่ฮิมคลอง ฮิมคลองนั่นล่ะ คลอง เขาเอิ้นคลอง คลองนี่มันสิไหลมาจากในดง ดงแม่เพจพุ้นเด้แม่ ดงแม่เพจ ไหลมา มันมาตามฮ่อง ลัดตามนาคน ทีนี้พอฝันคืนนั้นแล้ว เพิ่นก็สะดุ้งขึ้นเนาะ เพิ่นก็ว่าแม่นบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เป็นไปบ่ได้ดอก ฮ่องมันก็มีแต่ฮ่อง ย่างไปเบิ่งเนาะ มันก็มีแต่ฮ่องน้ำซื่อๆ ว่าซั่น น้ำเซาะ น้ำขี้ดินทราย ว่าซั่น มันก็เซาะ มันก็บ่มีอิหยัง ก็แล้วไป ก็แล้วไปคืนหนึ่ง บาดนี้ยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็เอาไถหดนา ไถไปละบาดนี้ เพิ่นก็เลยซ่อม เอาบักจกซ่อมไฮ่นา แล้วก็ขุดว่าคันนาน่ะ มันเป็นโศกแหมพี่น้อง มันเป็นโศก พี่เขยข่อยก็เลยได้บักจกไปขุด บัดทีนี้ ไปขุดหม่องโศก หม่องใกล้ริมคลองนั่นล่ะ โดยที่บ่ฮู้ดอกว่าหม่องใดหม่องใดที่มันอันนี้ บังเอิญเพิ่นไปขุด ขุดหม่องนั่นพอดีเพิ่นไปเจอหม่องเพิ่นฝันพอดีหั่นล่ะ เพิ่นก็บ่คาดคิดดอก เพิ่นก็ขุดไปขุดไป ป้านคันไถนาเนาะ มันเป็นโศก ขุดไปแล้วบักจกเพิ่นไปโดนพอดี เป๊กโลด แม่นหยังเนาะ หึ ว่าซั่น เพิ่นก็ไปขวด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 ไว้ ก็บ่ทันได้เห็นดอก ว่าแม่นหิน บาดทีนี้เพิ่นก็ไปเป่งเอาน้ำมาลงหม่องเพิ่นขุดไว้หั่นล่ะ หม่องเพิ่นสิป้านคันไถนา แต่ว่าหม่องนั้นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหม่องดูดน้ำใส่ไฮ่นา เพื่อสิมาไว้ถ้าคาดถ้าดำ เพิ่นก็ไปสูบ เอาเครื่องสูบน้ำไปสูบ สูบหม่องนั้นล่ะ น้ำมันก็ค่อยไหลลงมาคลอง มันเป็นฮ่อง สะคอง เขาเอิ้นคลองน้ำมันล่ะ ก็ไหลเอาน้ำดูด ดูด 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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปเรื่อยๆ บาดทีนี้ พอน้ำมันสิเบิด ก็เลยสิไปขวดใหม่ บาดทีนี้ พี่เขยข่อยก็เลยไปขวด เอาบักจกไปขวด จั่วจั่วอีกใหม่ บาดนี้ก็เลยไปโดน ฮึ แม่นหยังมันสิเหลี่ยมๆ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ฮึ มันคือเหลี่ยมๆ ว่าซั่น ขุดไปขุดมา เป็นสร้อย สร้อยแล้วมีกี้พระ บัดทีนี้ กี้พระ งามงาม พี่เขยว่า แต่ว่าพี่เขยผู้ข้าก็ตายแล้วล่ะ พี่เขยยายใสเพิ่นตายหลายปีแล้วล่ะ เพิ่นมีโรคประจำตัวเพิ่น เข้าโรงพยาบาลแล้วก็เลยเสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลเนาะ บัดทีนี้พอเพิ่นได้สร้อย ก็มีจี้พระ จี้พระน่ะเป็นเขียวมรกต งามงาม เหลี่ยมยุบๆ ขนาดหลายปีหลาย จักแม่นเท่าใดปีละ ก็ยังคือเก่า ยังเหลี่ยมคือเก่าอยู่ ถามไผอยู่ในครอบครัวก็มีพระ จี้พระแบบนี้บ่ ก็บ่เคย แล้วก็บ่เคยมีไผเคยเห็นแบบลักษณะนี้ มันคือเป็นของเก่า จี้น้อยๆ ส่ำอีโป้เฮานี่ล่ะ น้อยๆ ห้อยพระ จี้ห้อย ของดี บาดนี้ก็เลยมาล้างขัด เพิ่นล้างดีๆ เพิ่นก็เลยเอาไปไว้เสาเถียง ห้อยไว้หัวบ่อนนอนเสาเถียงเพิ่น บาดยามมื้อคืนมาก็ฝัน เพิ่นเมื่อยเนาะ เฮ็ดเวียก ไถไฮ่ไถนา ยามไฮ่ยามนานอนแบบว่าบ่ฮู้เมียพุ้นล่ะ บาดนี้เพิ่นก็เลยฝันไปว่า การออกหวยเป็นลักษณะคือเพิ่นหมุนวงล้ออยู่คือจั่งอยู่กรุงเทพฯ นั่นล่ะ เพิ่นก็ไปนั่งเบิ่งว่าซั่น พี่เขยว่าไปนั่งเบิ่ง พอได้จี้พระองค์นี้มานะ คืนแรกก็ฝันเลย พี่เขยฝันว่าได้ไปนั่งฟังเขาออกรางวัล หมุนรางวัลอยู่ ติ้วติ้วอยู่ หมุนวนล้อ หมุน ก็เอิ้นว่าหมุนวงล้อ รางวัลที่ 1 ว่าซั่น รางวัลที่ 1 เอ้า เอ้า ว่าซั่น ฟัง ฟัง เบิ่ง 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 ว่าซั่น จั่งใดจั่งแล่นหลายๆ หลายๆ หลายๆ ออกแสง เป็นคือจั่งอัน เขาเอิ้นว่าโปสเตอร์ เป็นสีส้ม สีแหล่ สีรุ้งหั้นนะ วิบวับ วิบวับอยู่ มาหยุดกึกอยู่สามโต เว้าแล้วก็ขนคิงลุก หยุดจุก เพิ่นตั้งใจให้เบิ่ง ให้ได้แค่สามโต 665 เพราะว่า ป๊าด พี่เขยซะมาฝันแม่นแท้ แต่ว่าพี่เขยบอกแม่เฒ่า บอกแม่ยายใสนี่ว่าให้ซื้อให้แหน่ว่าซั่น ข้อยบ่มีเวลาเข้าบ้าน ข้อยอยู่แต่ท่งไฮ่ท่งนาว่าซั่น ข้อยไถฮุดนา ข้อยคาดนาบ่แล้ว ข้อยบ่ได้เข้าเมือดอก มื้อนั้นเป็นวันที่ 16 พอดี เพิ่นก็บ่ได้เข้าเมือ เพิ่นก็เลยฝากยาย ยายก็เลยเข้าเมือ เพิ่นก็เลยไปหาซื้อแหน่ ซื้อลอตเตอรี่แหน่ บาดนี้เพิ่นก็เลย พอยามมื้อแลงมาเนาะ บ่าย 4 โมง มันออก โอ้ย คนโฮตุ่มโลด สมาฝันแม่นแท้ว่าซั่น ผีทางนาเจ้าคือมาแม่นแท้ คือมาดีแท้ว่าซั่น มาบอก บอกก็บ่ได้บอกเป็นโตดอก เฮ็ดให้เห็น เฮ็ดให้เห็นแบบเป็นแบบคือจั่งไปจับรางวัล ไปหมุนวงล้อ อยู่กรุงเทพฯ พุ้นเด้ ให้ไปนั่งเบิ่ง ไปนั่งเบิ่งเลย แล้วก็เฮ็ดเป็นคือโปสการ์ดนี่ เลื่อนมา เลื่อนมา ไปหยุด หยุดกึก 665 ว่าซั่น โอ้ย จักปีใดบุนี่ ตั้งแต่ว่าพี่เขยบ่ทันตายพุ้นล่ะ ที่ช่วงมันออก 665 น่ะ ข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นงวดใด ฝันแม่น คือผีนางามน่ะ ผีนาอันยายใสอะ คือมันเป็นคลองตะเก่าตะแก่น่ะ เพิ่นดี มันเป็นบ้านฮ้างเก่า เขาเจ้าเว้าอะนะ ยามกลางคืนมานี่สิฝันโลด มีแต่แนวฝันดี วันเถาะ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ นี่ล่ะ มาเล่าให้ฟังว่าผีอยู่ท่งไฮ่ท่งนาบางครั้งเพิ่นก็ดี เฮ็ดดีนำเพิ่นก็ดี เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นนำกุ้มนำเหลี่ยม มึงแหน่ ขนาดนี้ยังบอกว่าของดีอยู่ไส ก็ได้ไปขุดเอาจนเจอน่ะ นำนา ทั้งๆ ที่เฮาก็บ่ได้ใฝ่ฝันว่าสิไปตามหาของดีอิหยัง แค่ไปนอนนา เพิ่นก็ยังเอามาให้ได้นะ ละบัดสุดท้ายล่ะ พอคนฮู้ว่าเฮาฝันเรื่องหวยหลายพี่น้อง จักเท่าใด เป็นสิบๆ งวดพู้นเด้ ยายใสจำบ่ได้ เพิ่นมาเว้าให้ฟังหั้นนะ เว้าให้ยายฟัง ยายก็เลยมาเว้าให้ฟัง แม่เว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง กับพี่สาว เพิ่นนอนนา เพิ่นจะมาเว้าเลย เพิ่นคันมีโอกาสเข้ามาในบ้าน เพิ่นก็สิเว้าเลย บาดทีนี้ มื้อหนึ่งเพิ่นบ่ได้เอาห้อยใส่คอไปนำ เพิ่นเอาไว้เถียง โดยที่แบบว่า คือสิบ่มีผู้ใดเข้าไปหารื้อเอาหยังดอก มันบ่มีของมีค่า มื้อนั้นเพิ่นก็เลยลืม เพิ่นเข้ามาในบ้าน เข้ามาในบ้านเด้ รู้สึกว่าเป็นงานอิหยังสักอย่างหนึ่งแหละอยู่ในบ้าน เพิ่นก็เลยบ่ได้เข้ามา เพิ่นก็เลยบ่ได้เข้ามา อยู่เถียงนา โอ้ จำได้แล้ว งานบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟ หน้าน้ำลงนานี่ล่ะ บุญบั้งไฟ อีกหมู่บ้านหนึ่ง 2 กิโลครึ่ง เพิ่นขี่มอไซค์มาแล้วเพิ่นก็เข้าไปบ้านอีกบ้านหนึ่งเลย บุญบั้งไฟเด้ นั่นล่ะ เบิดมื้อบุญบั้งไฟ เพิ่นบ่ได้กลับเข้าไปนา มื้อนั่นล่ะ ยามกลางเว็นแสกๆ ก็ยังมีโจรไปขึ้นค้น เขาก็อยากได้ของดีนี่ล่ะ เพราะว่าฝันยามใดคนเว้า คนก็เลยซานะ คนฮู้นะว่า คือฝันแม่นแท้ มีของดีบ่ เขาเจ้าก็เลยไปค้น ก็เลยไปเจอพระนี่ล่ะ ตั้งแต่ได้พระมาน่ะฝันดี เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยไปค้นเอา ก็เลยเอาไป คนนั่นก็บ่แม่นไผ ก็เป็นญาติเจ้าของล่ะ แต่ว่าก็บ่ขอเอ่ยชื่อนามเนาะ ก็สืบเอา เพิ่นไปขายอยู่หม่องแผงพระ ขายพระอยู่ในตัวอำเภอ ว่าเอาไปขายหั่น แผงพระร้านนั่นว่าซั่น เฮาไปหามันก็บ่มี เพราะว่ามันเป็นของดี คนเห็นน้ำงาม คนก็เอา เหลี่ยมม่องๆ งามใสว่าซั่น เป็นพระแก้วมรกตเด้พี่น้อง พระแก้วมรกต องค์ท่อนิ้วโป้เฮานี่ล่ะ แขวนอยู่คอ เป็นทั้งสร้อย สร้อยก็สิเป็นสร้อยแบบว่ามันบ่ดำอะ เป็นสร้อยสแตนเลสแน่นอน บ่ดำ เพิ่นว่าจั่งซี้ โตจี้พระนี่ก็เหลี่ยมม่องๆ อยู่ เป็นพระแก้วมรกต จนทุกมื้อนี่ก็บ่เห็นแล้วนะ เว้าพื้นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่น นอนไฮ่นอนนา เพิ่นให้ฝันทุกงวด ฝันดี ฝันได้ทุกงวด วันเถาะ จนโจรขโมยล่ะ อยากได้ล่ะ จนได้ไปลักเอา ผีไฮ่ผีนาเพิ่นก็ดีนำ เพิ่นสิบอก เพิ่นอยากให้ได้ว่าซั่น ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ ลอตเตอรี่ เลขท้ายสองโตก็ได้ สามโตก็ได้ หน้าหลังสินะ โดยไปซื้อลอตเตอรี่ เรื่องของผีนางามบ้านยายใส กะขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เอาไว้คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ